สวัสดีครับพบกับผมดรเฟิร์ส Archery Clinic ครับผม โอเค วันนี้เราจะมาต่อเนื่องจากคลิปที่แล้ว เกี่ยวกับ Basic Recurve Basic Recurve นะครับ คราวที่แล้วเราสอนไปเรื่องเกี่ยวกับการยืนเนาะเท้าเท่า ส้นเท้าเท่าหัวไหล่ปลายเท้าปิดนะครับ ยืน square step ต่อไปนะครับ เราก็จะมาวิธีการพอยืนเสร็จแล้วเนี่ย พักคันที่หน้าขานะครับ เราจะใส่ลูกนะครับ step นี้เขาเรียกว่า nock นะครับ ก็คือ nock ลูกเข้ากับสายนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีตัว kicker ก็ใส่ kicker นะครับ ไม่มีก็ฝึกฝึกเริ่มต้นอาจจะยังไม่มีนะครับ ก็ยังไม่ต้องวางวางคันนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เราจะทำการจัด hook นะครับ hook กับ grip hook and grip นะครับ hook เนี่ยนะครับ เราก็จะมาทำมือนะครับ เป็นลักษณะเหมือนตะขอ จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นตะขออย่างนี้นะครับ นิ้วโป้งกับนิ้วสก้อยไม่เกี่ยวนะครับ hook ไปที่สาย การ hook ของ recurve นะครับ เราจะ hook แบบ split นะครับ ก็คือแยกแยกนิ้ว สอง นิ้วนะครับ ระหว่างนิ้วนิ้วกลางกับนิ้วชี้ออกจากกันนะครับ ไปอยู่ระหว่างลูกนะครับ จะเป็นอย่างนี้ finger tap มันจะทำมาอยู่แล้วนะครับ เป็นอย่างนี้เป็นแยกนะครับ hook ระหว่างนี้เราจะดึงขึ้นมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อทำให้เราจัด grip ได้นะครับ จับจัดจับ grip เนี่ยครับเราก็จับอยู่มันจะเป็นลักษณะเหมือนมุมมือนะครับอยู่ สี่สิบห้า องศานะครับ เราจะไม่ได้จับเต็มนะครับ เราจะใช้จุดดันหรือ pressure point นะครับ ตรงนี้ไปที่ grip นะครับ อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ส่วน pivot point ก็จะเป็นจุดหมุนของคันกับจุดหมุนของมือเนี่ยตรงนี้นะครับ เหมือนกันอ่ะมาดู step กันนะครับ หลังจากเราใส่ลูกแล้วปั๊บนะครับ เราก็ขึ้นมานะครับ hook and grip นะครับ จัดให้เรียบร้อยนะครับ ดึงสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อให้มันมีแรงแรงในการจัด พอจัดได้แล้วเราขึ้น step ต่อไปการเซตนะครับ แล้วก็เข้า anchor แล้วก็ถึงจะยิงนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้อ่ะมาให้ดูอีกครั้งนะครับ แยกทีละอัน hook เริ่มจากพักยืนเสร็จแล้วนะครับ พัก เสร็จแล้วก็ nock นะครับ nock เสร็จแล้วก็มาจัด hook and grip นะครับมา hook grip จัด grip เรียบร้อยถึงจะขึ้นนะครับ ดึงนะครับ แล้วก็ยิงอ่ะเมื่อกี้คลิกก่อนเอาใหม่นะทำให้ดูที จัด hook and grip นะครับ แล้วก็ขึ้นอ่าประมาณนี้นะครับ โอเค ทีนี้ต่อไปก็คือเราจะต้องกลับไปฝึกให้ชำนาญนะครับ ในการจัดพวกนี้แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาสอนเรื่องอาการเซตใน step ต่อไปสำหรับ Recurve นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณสนาม First Archery Club นะครับ ที่เอาเอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำขอบคุณครับ สวัสดีครับ